กระโดดกระโดด
โอเคทุกคนได้ Let's go
ปิ๊บปิ๊บชิปีชิปี ปิโม มาบิกาบิโอดิโปปิโม ชิปีชิปีชาปาชาปิโยบิลาปามาจิกาบิโอดิ อ่ะต่อแถวต่อตรงนี้อ่ะนายก็อยู่ด้านหน้า <laughs>
โอเค
หลายคนที่ดูก็ต้องขนลุกเลย ไม่ ไม่ลองคิดดิถ้าคนที่ดูช่องนายอะอยู่แล้วแบบประจำเลยอะดูตัวละครที่ก็ต้องว่า ถามกันบ้างแหละเชื่อไหมเชื่อไหมทุกคน
เออถูก
เชื่อ แต่แล้วเราก็จะตามจิกอีกนึง
100% กูรู้แล้ว มันเป็นเก
อุ้ยเกือบแล้ว
เอ๊
ไอ้ตัวหัวตก
พี่บาสมาแล้วครับตอนนี้คน น้องคนโตกับน้องคนเล็กก็ทุรักทุเลอยู่
คนโตคนเล็กเขาทุรักอ่ะ
ส่วนตอนนี้น้องคน เล็กคนหนึ่งก็มาแล้ว
โอ้โหตรงกางเกงเนี่ย SP พอดีเลยนะตรงกางเกง
เออมาแล้วน้องคนโตน้องคนโตมาแล้วเออ
SP พอดีเลยสไปเดอร์แมน
น้อง <laughs>
โอ้ ยคนละผิดหวังจริงๆอะ
ฮัลโหลครับตอนนี้คุณ ก็ผมตอนนี้ผมก็ผ่านฤดูหนาวที่หนาวที่สุดในปัตตภีแล้วครับโอเคครับ มา นะ
จัดแถวจัดแถวดีๆก่อนจัดแถวดีๆก่อน
แล้ว
อีบาส
ไป
เปียเปีย ชีปีชีปีชาปาจาปารูบีกูเปลี่ยนจาก jetpack กูเปลี่ยนจากเจ็ตฟังนะผมเปลี่ยนจาก คือกูเงียบเลยอะ
อย่าโม้มาก อย่าโม้มาก
เป็นเกเรเนอร์ว่ะ
ไม่ได้โม้กูแค่จะบอกตอนนี้กูก็ไป
บอกก็คือโม้อ่ะ
ตีตีตี คือผมแบบเหมือนมันเป็นสองอย่างผสมกันเลยลองคิดดิคือกระเป๋าเดินทางแอนตาร์กติกากับ jetpack มันเหมือนเป็นอันเดียวกันเลยดูดิ <laughs> เนียนมาก
กูนี่ก็เนียนอยู่
ปีชีปีชาปาชาปายูวี ผมเตือนตกไปโอ้ยขึ้นมาให้ง่ายที่สุด เออ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ชีปีชีปีชาปาชาปา ปิ๊บปิ๊บ พี่คนโตตกพี่คนโต <laughs> พี่คนโตตก
คนโตอยู่หลังสุดไอ้แบบ
เฮ้ย
ไอ้ยังไม่
ชิป
ไม่เดินด้วยเดินน้ำดิเออ
ชิป ไอ้นางชิป เขาไม่สงสัยใช่ไหม
ถ้ามีนะมีแมนอีกเนี่ยต่อหลังให้อีกเลย
แน่ใจ
เกือบตกแล้วเมื่อกี้เอาจริง
แชทแต่ละวันนี่คือขนลุกตลอดเออไอ้ตรงเนี้ยแหละที่มันไม่โหลดเนี่ยแต่ตอนนี้กูโหลดแล้ว
ตัวตายปะ ดูน้อง
หลังจากที่ผ่านไปเป็นศตวรรษกว่าจะโหลดได้
ดูน้องดูน้องชายน้องชายกับน้องสาวกู
น้องชายกับน้องสาวน้องสาว ชิปปี้มาแล้วชิปปี้ชิปปี้ชัปป้าชัปป้าลูบี้ลูบี้ลับปะ
อ่าน้องชายมาแล้ว
ลอบเป็นลูบี้ปุ๊บปุ๊บ
กูรวมพี่บาสเป็นพี่ชายเลยดีกว่า รวมพี่บาสเป็นพี่ชาย
อ้าว
ไออิดนำพักพวกไปนะ
เลย น้องชาย
นำพักพวกไป
สาวแล้ว ลูลูบีลูบีลูบีลู
อ่ะ กูเนี่ยเป็น
จีบีจีบีเจอบาเรบาลูบีลูบีลาบา กอดีกอดีลูบีลูบี
ระวังตกกันด้วยนะแล้วกูเข้าใจไหม
ต่อแถวกันก่อนนะ
โอ้ยเชี่ยละ กูรู้สึกใจลาสังหรณ์ไม่ดีทันที
เปิดไฟดิเปิดไฟดิ
แป๊บ
ตาย
ปั๊บปั๊บปั๊บ ฮะ
มีครับ
ไอตาติก้าค่อยมาต่อเหอะไอ้อะ
มีครับ
อ้าว
กูตาย
ไง
ตายแล้วเฮ้ย
เอออย่างผมเนี่ย
เออ
ต้องตาย
ยัง
ออกเหรอ
ตกไปคือ